สวัสดีครับ เทปนี้ หลังจากที่คุณดูจบเนี่ยคุณจะสามารถที่จะ กำหนดการเชื่อมต่อสายนอกให้กับตัวตู้ เอช ที เอส แปดสองสี่ ได้ว่าจะเป็นสายนอกแบบอนาล็อกหรือสายนอกแบบ สิบ Account แล้วก็เรามาดูการอนุญาตให้โทรออกแล้วก็จำกัดการโทรทางไกลต่างๆของเครื่องสายภายในนะครับว่าเราจะกำหนดสิทธิ์ต่างๆมากน้อยแค่ไหน อีกทั้ง กรณีที่คุณมีสายนอกที่มีค่าใช้จ่ายหรือค่าโทรเนี่ย ถูกแพงไม่เท่ากัน เรายังสามารถที่จะกำหนด ให้ตู้นี้เนี่ยหาสายนอกนี้อัตโนมัติเองเลยว่าจะโทรไปอย่างไรไม่ต้องมาเลือกให้วุ่นวายกันอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันครับ มาเริ่มกันเลย ผมใช้ Firefox แล้วก็มาเข้า ที่ตู้ เอช ที เอส แปดสองสี่ นะครับตาม ไอ พี ที่ตั้งเอาไว้ พอเข้ามาแล้ว ผมจำลองอย่างนี้ว่าที่ออฟฟิศผมเนี่ยมี สายนอกเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองเลขหมายเลขหมายหนึ่งเนี่ยเป็นเลขหมายอนาล็อก ซึ่งเป็นเบอร์ของ ดี แท็ก เหมาจ่าย โทรมีปัญญาโทรเท่าไหร่ก็โทรไป อีกเลขหมายหนึ่งเนี่ยเป็นเบอร์ SIP Carrier ของ Cat to Paulพัด ก็ มาดูว่าเวลาเราจะ config ให้สองเบอร์นี้เนี่ยทำงานจะต้องทำยังไง ก็มาที่ตัว trunk นะครับแล้วก็มาที่พอร์ต จะเห็นว่าโรงงานเนี่ยเปิด มาให้เราเรียบร้อยเลยแปดสายนอก เปิดมาเนี่ยเป็นอนาล็อกทั้งหมด อย่างที่ผมบอกว่าของผมเนี่ยมี สายนอกอยู่สองสาย นี่ครับสายแรกผมบอกว่าเป็นอนาล็อกของ ดี แท็ก นะครับอันที่สองผมบอกว่าเป็น นี่ครับเป็น SIP Carrier ผมตั้งให้เป็น SIP Carrier หนึ่ง แล้วก็ ตุ๊ดตุ๊ดก็ apply ให้มันจำไป ส่วนสายนอกสายที่เหลือเนี่ย ต้องต้องใช้คำว่าต้องนะ เราปิดมันเลยครับ no connect ไล่ไปเลยครับตั้งแต่สายนอกสายที่สามจนถึงสายที่แปดปิดให้หมด ถ้าเราไม่ปิดเราจะเจอปัญหาว่าเวลาเราโทรออก เอ่อตัวระบบมันไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ไอ้สายสามถึงสายแปดเนี่ยมันไม่มีสัญญาณมามันไม่มีต่อเชื่อมกับอะไรนะครับมันก็เจอทำให้เราโทรโทรออกแล้วมันเงียบเงียบสนิทเลยเกิดอะไรขึ้นฉันตั้งอะไรผิดไม่ได้ตั้งอะไรผิดหรอกครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปปิดมัน นะเราก็ไปปิดมันซะนะครับตั้งแต่สายนอกที่สามถึงแปดอย่างออฟฟิศผมเนี่ยสายสามถึงแปดไม่มีผมก็ปิดไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ปิดสายนอกสายที่ สาม ถึงสาย แปด เรียบร้อย สายนอกสายที่ หนึ่ง ที่บอกว่าเป็นอนาล็อกเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน มันเป็นสายนอกโบราณนานมากแล้วค่าตั้งมาเนี่ยโอเค เรียบร้อยดีใช้งานได้ เรามาจัดการเรื่อง SIP Account ตัวนี้ที่เป็นสายนอกสมัยใหม่นะครับ เราก็มาที่ SIP Trunk Property มาที่ SIP Carrier หนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นเบอร์ของ Cat to Call Plus แสดงว่า Cat to Call Plus เนี่ยจะต้องให้ค่าต่างๆเรามา ก็คือเป็น SIP Server ไอ พี นะครับเขาให้มาเป็น สองศูนย์สอง หนึ่งสองเก้า หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง SIP Server Port เขาก็ให้มาเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ SIP Server Domain เขาให้มาเป็น cat netgen นะ gen com Subscriber number นะครับ cat ให้มา ห้ามใส่ครับ ใส่แล้วโทรไม่ออกนะครับ ตรงนี้เว้นว่างไว้ มาดูที่ Account Username cat ให้มาเป็นบวก cat ให้ของคุณอะไรมาคุณก็ใส่ของคุณนะ ไม่ใช่มาใส่ตามผมนะ แล้วมันจะโทรไม่ออกนะ cat net gen com password เดี๋ยวผมบังไว้หน่อยก็ได้ ตูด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 เดี๋ยวทวนอีกทีสินะครับ ก็ ไอ พี address นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับ port ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น catnetgen อ่าตรงนี้เป็น username ตรงนี้เป็น authent ไอ ดี ที่ cat ให้มา แล้วก็ authent password นะครับ ตรงนี้ผมใส่ชื่อให้เขาหน่อยตึ๊ดตึ๊ด cat ตรงนี้เพื่อเราจำเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก Plus เสร็จแล้วเราก็ ปุ๊บ หลังจากเรา apply นะครับ รอสัก ไม่นานนะครับแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมดูนิด อ่าโอเคหลังจากที่เราใส่ค่าอะไรถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะตรงนี้นะครับก็ขึ้นคำว่า register แสดงว่าของเราเอ่อ ได้ register ไปกับทาง ซิป account ของ แคท เรียบร้อย เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่าเอ่อเราโทรออกได้หรือยังทั้งสองเลขหมายนี้ ครับ โอเคผมก็ใช้เครื่องนี้ครับ ก่อนอื่น ก็ผมเสียบตรงนี้ก่อนเลย นะครับเป็น สายภายในอนาล็อกนะครับเป็นสายภายในอนาล็อก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายภายนอกอนาล็อกที่ผมบอกว่าเป็นเบอร์ ดี แท็ก เนี่ยแหละครับที่มีเลขหมายเดียว ตุ๊ดตุ๊ด อ่า โอเค อ่าสัญญาณมาละนะครับผมลองโทรออกซิ อ่าก็โทรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดศูนย์แปดหนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งสามหนึ่งสาม นะครับรอสักครู่ดูซิ อ่าติดเรียบร้อยนะครับก็ มือถือเองมือถือผมเองครับตอนนี้ปิดเสียงอยู่นะครับจะได้ไม่เป็นการรบกวน นะครับเราก็สามารถที่จะโทรออกได้ละนะครับสองเลขหมายโอเค มาว่ากันเรื่องเอ่ออนุญาตหรือไม่อนุญาตให้เครื่อง ภายในของตู้ เอส ที เอส แปดสองสี่ เนี่ยใช้งานโทรออกได้ในระดับต่างๆผมยกตัวอย่างสักบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ย แบ่ง แบ่งระดับในการใช้งานเนี่ยออกเป็นอ่าหนึ่งเป็นผู้บริหารสองเป็นฝ่ายขายสามเป็น รปภรปภเนี่ยไม่ให้โทรออกเลย ให้คุยกันภายในอย่างเดียว ฝ่ายขายก็ให้โทรออกได้เฉพาะกรุงเทพแล้วก็มือถือ ต่างจังหวัดเพราะว่าเซลล์ออฟฟิศนี้เนี่ยไม่เคย ไม่เคยขายต่างจังหวัดอยู่ละนะครับก็ล็อกต่างจังหวัด แล้วก็ ผู้บริหารเนี่ยก็ให้โทรได้ทั่วประเทศนะครับ ประมาณนั้น เรามาดูว่าวิธีในการที่จะเซตแบ่งสามระดับเนี่ยจะต้องทำกันยังไงนะครับ ก็มาที่ โน้ตบุ๊กกันต่อ ให้เรามาที่ตรง หัวข้อของ extension ภายในนะครับ แล้วก็ไปที่พอร์ต ก็มากำหนดที่ตัว เบอร์ภายในต่างๆ จะเห็นว่าเบอร์ภายใน จะเป็นแบบ ซิป นะครับ กับแบบอนาล็อก พวกนี้เนี่ยเดี๋ยว ในการเซตว่าเครื่องภายในเป็นแบบอนาล็อกหรือเป็นแบบ ซิป เนี่ยเดี๋ยวว่ากันในเทปต่อไป ตอนนี้เนี่ยเรามากำหนด การอนุญาตของแต่ละเครื่องกันอย่างที่ผมจำลองมา ผมกำหนดให้เบอร์ภายใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น ซิป เป็นผู้จัดการนะครับ ผมตั้งชื่อให้เขานิดนึงว่าเป็น Manager นะครับ แล้วก็ตั้งให้อยู่ในเลเวลที่สอง ที่ออฟฟิศก็ของเขาก็จะมีอยู่สอง สองสายนอกก็เปิดสองสายนอกที่เหลือก็ปิดไป บล็อกไปซะก็ไม่ต้องใช้ หลังจากนั้นก็ apply ปึ๊บอ่ามาดู ผมกำหนดให้เเบอร์ภายในหนึ่งศูนย์สองซึ่งเป็น ซิป เหมือนกันเป็นฝ่ายขายโอเคให้มาอยู่ในเลเวลสาม นะครับให้อยู่ในเลเวลสาม ทั้งกลางวัน และกลางคืน day and night เราสามารถที่จะกำหนดเอ่อเป็นช่วงเวลาได้เดี๋ยวในเทปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องการกำหนดช่วงเวลาให้ด้วยนะครับแล้วก็เรามีอยู่สองสายนอกที่เหลือเราก็ ไม่ต้องให้เข้าใจ ปึ๊บ นะครับแล้วก็ apply ต่อไปผมจะกำหนดให้รปภเป็นเครื่องอนาล็อกสังเกตนะครับอนาล็อกก็จะเป็นขาวๆถ้าเป็นเครื่องซิปก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับอยู่ที่พอร์ตหนึ่งของตัวตู้ นะครับ โดยโรงงานเนี่ยเซตมาเลยว่าถ้าเป็นซิป เขาจะให้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองขึ้นต้นอยู่แถวทางนี้ส่วนถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยพอร์ตหนึ่งขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ไล่ไป โอเคก็มาที่ตัวหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามผมบอกว่าเป็นรปภ นะครับ รปภของผมชื่อว่า เพชรนะครับ เอ้ยไม่ใช่ของผมนะครับ ของบริษัทหนึ่ง โอเค ผมก็มาบอกว่าเขาอยู่เลเวลห้าเลยครับ อยู่เลเวลห้าทุกอย่างอยู่เลเวลห้า แล้วก็บล็อกหมดครับ ไม่ให้ออกเลย ไม่ให้ใช้เลย เปลิบแล้วก็ ตรงนี้ ที่ทำไปเมื่อกี้มันเป็นการกำหนด สิทธิ์ว่าแต่ละ บริหารสิทธิ์อยู่ในเลเวลไหน ขายสิทธิ์อยู่เลเวลไหนรปภสิทธิ์อยู่เลเวลไหนเมื่อเรากำหนดสิทธิ์แล้วเนี่ยเราจะต้องบอกตู้ด้วย นะครับว่าไอ้สิทธิ์ต่างๆของเขาเนี่ยให้เขาทำอะไรได้บ้างใช้โทรโทรได้ทางไกลโทร มือถือได้อย่างเดียวหรือห้ามโทรเราจะต้องมาที่ตรงนี้ครับ ฟัก ข้อสี่ ที อาร์ เอส เอ อาร์ เอส เรามาที่ reading digit แล้วก็ เข้าไปกำหนด ใน leading digit เนี่ยจะบอกเลยว่าแต่ละเลเวล นะครับแต่ละเลเวลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้โทรเลขหมายในกลุ่มไหนบ้าง โอเคมาดูตรงนี้นะครับ เลเวลหนึ่ง ผมไม่ได้พูดถึงเลยผมบอกผู้บริหารเนี่ยผมให้อยู่ในเลเวลสอง นะครับส่วน ฝ่ายขายเนี่ยให้อยู่ในเลเวลสามแล้วก็รปภเนี่ยอยู่ในเลเวล ห้า นะครับสังเกตไหมครับว่าของรปภเนี่ย deny หมดเลยไม่อนุญาตหมดเลยไม่ว่าคุณจะอะไรต่างๆนะครับระดับบริหารเนี่ย ศูนย์ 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 ศูนย์คือโทรทางไกลต่างประเทศยังไม่อนุญาตด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะต้องเป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆก็อยู่ในเลเวลหนึ่งซึ่งในเลเวลหนึ่งเนี่ย โรงงานก็จะตั้งมาว่าอนุญาตทุกสิ่งอย่างต่างประเทศก็อนุญาตนะครับโอเค ก็ผมก็มาใส่ตรงนี้ครับว่าถ้าขึ้นต้นด้วยศูนย์ สองเนี่ยเลเวลนี้อนุญาต เลเวลนี้อนุญาต นอกนั้นไม่อนุญาต อ่าทางไกลละ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับภาคอีสานภาคเหนือ เอ่อ ภาคอะไรอีกว่าศูนย์ เจ็ดก็เป็นภาคใต้ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ที่ที่ผมบอกไว้ว่า เอ่อไม่อนุญาตเลยนะครับถ้าเป็น ฝ่ายขายเลเวลสาม นะครับถ้าเป็น manager ก็อนุญาตให้โทรต่างจังหวัดได้ นะครับ โอเค ขึ้นต้นด้วย ศูนย์แปด ก็จะเป็นมือถือละ ศูนย์เก้า เป็นมือถือละ ศูนย์หก ก็เป็นมือถือละ นะครับ ก็อนุญาตนะครับ เป็น เลเวล สอง ซึ่งเป็น Manager เราอนุญาต ส่วน เลเวล สาม ที่เป็นฝ่ายขายเนี่ยต่างจังหวัดเราไม่อนุญาตเราให้เฉพาะมือถือนะครับ เราก็มากดอนุญาตตรงนี้ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดให้เขา นะครับ คุณรปภก็ไม่มีอะไรให้อนุญาต เสร็จแล้วเนี่ยก็กด apply ไป เป็นที่เรียบร้อยครับ กำหนดสิทธิ์อนุญาต ตั้ง digit ว่าเลเวลไหนเนี่ยโทรออกได้ในกลุ่ม กรุงเทพต่างจังหวัดมือถือหรือคุณรปภไม่ได้เลย ในส่วนของการ setup โปรแกรมก็เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่า โอเค ว่ามันจะเป็นไปตามนั้นไหมนะครับ โอเค มานี่เลย คุณรปภ นะครับ หนึ่งศูนย์สาม เครื่องนี้คุณรปภ โทรออกครับ นะครับ ก็ให้โทรเบอร์ศูนย์สองก็พอ นะครับ ว่าจะโทรออกได้ไหม นะครับ โทรไม่ออก นะครับ นี่ศูนย์สองนะ อ่ะลองดูว่าเป็น อ่าโทรมือถือผม อ่า ของคุณรปภ โทรไม่ออกอ่า โอเค มาดูเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ผม register ให้เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นเครื่องระดับ ผู้บริหารผู้จัดการ นะครับ ก็ ตัดเก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ โทรออก นะครับ ก็โทรออกเป็นที่เรียบร้อย
ขณะนี้เป็นเวลาปิดทำการ
อ่าโอเค
กรุณาติด
วางหูไปก่อน นะครับ อ่า ลองโทรเข้า มือถือผมนะครับ กดเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม โทรออก อ่า โทรออกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เครื่องผมเองตั้งสั่นไว้ไม่ได้ตั้งเสียงนะครับ